Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เรามาสู่นวัตกรรมที่จะสร้าง นวัตกรรมตัวใหม่ในการที่จะสร้าง Cryptocurrency อันนี้นะครับเป็นเหมือนกับโถส้วมนะ มันเป็นเหมือนกับโถส้วมแหละ แต่ว่าความพิเศษคือมันเอาอึ เอาอึ เอาอึ ออกมาทำเป็นคริปโตนะครับ เอาอึนะครับ มาทำเป็นคริปโต ดังนั้นตัวนี้นะเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูตัวข่าวด้วยกันนะว่าตกลงแล้วอ่ะข่าวมันว่ายังไงบ้างนะครับ เขาบอกงี้ว่ามันเป็นการวิจัยนะครับจากมหาลัยแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ได้คิดค้นโถส้วมที่เปลี่ยนอุจจาระของมนุษย์เนี่ยมาเป็นพลังงาน อันนี้อ้างอิงจาก Reuters นะครับ เพื่อใช้เป็นโบนัสสร้างแรงจูงใจต่อผู้ใช้งานนะครับ โดยโบนัสนี้ก็คือเหรียญ Cryptocurrency ที่สามารถนำไปเพื่อซื้อกาแฟหรืออาหารได้ ดังนั้นโถส้วมนะครับจะสูบอุจจาระของคุณลงไปในถังใต้ดินก่อน ซึ่งการทำงานเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือว่าเอาอึเนี่ยนะครับอยู่ในโถอุจจาระก่อน ซึ่งหมายความว่ามันน่ะจะใช้น้ำน้อยลงอย่างมากนะครับ หากเปรียบเทียบกับโถส้วมธรรมดาทั่วไป หลังจากที่มีเศษอุจจาระถูกปล่อยย่อยให้มีเม็ดเล็กลงนะครับ และจะถูกนำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานอีกทางหนึ่ง หากจะให้การสรุปแบบง่ายๆก็คือว่ามันเป็นการเปลี่ยนของเสียให้กลายเป็นพลังงานนั่นเอง อันนี้เป็นไอเดียนะครับที่โชเจวอน ผมอาจจะสะกดผิดนะ ภาษาเกาหลีนะครับ เขาบอกงี้ คนเนี้ยเป็นคนคิดนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราคิดนอกกรอบอ่ะ อุจจาระคุณอ่ะมีค่าในการสร้างพลังงานและปุ๋ยได้ เขากล่าวโดยนายโชเจวอนนะครับ ศาสนาจารย์นะครับ ด้านวิศวกรรมเมืองนะครับ และสิ่งแวดล้อมที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติของอุนซานนะครับ ให้การสัมภาษณ์กับรอยเตอร์ว่าผมได้ใส่คุณค่านี้ไปเป็นพลังงานไหลเวียนที่อยู่ในระบบนิเวศนั่นเอง นายโชนะครับกล่าวว่าโถส้วมดังกล่าวเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนอุจจาระของมนุษย์ให้โดยเฉลี่ยต่อวันเนี่ยให้กลายเป็นแก๊สมีเทนขนาดประมาณ ห้าสิบ ลิตร นั่นหมายความว่ามันจะสามารถถูกนำไปเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าราวๆสักครึ่งกิโลวัตต์นะครับ เลยทีเดียว นอกจากนี้โชยังได้เปิดเผยเหรียญคริปโตของเขาที่มีชื่อว่า ชื่อว่า Google นะครับ มันสะกดอย่างนี้ G ใหญ่นะ แล้วก็ G O O L นะครับ ขอเรียกว่า Google แล้วกัน ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ เขาบอกว่าจำนวนที่มันได้เนี่ย มันประมาณ สิบ เหรียญต่อวัน ซึ่งผู้ใช้อ่ะสามารถนำเหรียญดังกล่าวไปซื้ออาหารที่มหาวิทยาลัยได้ด้วย และในความคิดนะครับ ในคำพูดของเขาของจินน่ะนะครับ ในประโยคสุดท้ายเนี่ย เขาบอกกับฝากกับท่านผู้ชมไว้อย่างนี้ ในตัวข่าวนะครับ ว่าผมเคยคิดว่าอุจจาระจะสกปรก แต่ตอนนี้มันเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับผม อันนี้กล่าวโดยนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาโดยโฮฮุยจินนะครับ ผู้อยู่กินกับอุจจาระและเหรียญ กูกูนะครับ ให้การสัมภาษณ์กับรอยเตอร์ ผมยังพูดเรื่องอุจจาระระหว่างมื้ออาหารเพื่อคิดจะซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่งนะครับ ที่ผมต้องการก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นคำพูดติดตลกในตอนสุดท้ายนะครับว่าเออผมก็พยายามที่จะหานวัตกรรมใหม่ๆนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะอาจจะเป็นกระดาษ อาจจะเป็นอุจจาระ หรือจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆอื่นๆ ที่เอาสามารถมาผลิตให้เป็นพลังงานเพื่อไปใช้ในอุตสาหกรรมของ Cryptocurrency ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านเนาะ พอได้ติดตามด้วยกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ เพราะเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีแรกนะครับ ที่ทางเกาหลีใต้เป็นคนคิดนะ อย่างจินนะครับ แต่ว่ามีอีลอน มัสก์แหละเป็นต้นแบบนะครับ แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องของการใช้พลังงานนะครับ เกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะ คือพลังงานที่ใช้แล้วนะครับ มาหมุนเวียนคืออ่างอาบน้ำหรือเครื่องทำน้ำร้อนนั่นแหละนะครับ ก็มีการใช้แล้วก็มีการเก็บความร้อน แต่นี้มาเป็นแบบอุจจาระนะครับ ก็ไอเดียที่ดีนะสำหรับวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ เรามีช่องทาง สี่ ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะในนี้ก็เป็นที่ไว้สนทนานะครับ แล้วก็วางแผนการลงทุนด้วยกันนะครับ ว่าแนวโน้มการลงทุนจะเป็นยังไงในอนาคตบ้าง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าช่องของเรานะครับ จะมูลไปด้วยกันนะอ่ะก่อนที่จะมูลไปด้วยกันนะครับ เรามีสปอนเซอร์สองตัวที่เราอยากโปรโมทวันนี้นะครับ หนึ่งคือ Onson นะครับอ่าเป็นแอปพลิเคชันอัจฉริยะตัวใหม่นะครับ ที่อ่าเมื่อท่านฝากเงินท่านก็จะได้กำไรจากผลตรงนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Copycat นะครับ ก็สามารถเข้าไปลงทุนได้เลยนะครับ เข้าไปลงทุนเพื่อจะสามารถที่จะได้กำไรมานะครับ จากการซื้อเหรียญแล้วก็ได้ การระดมทุนเนี่ยจาก Copycat นะครับ ก็คุณซื้อเหรียญเขาก็จะคืนทุนให้กับคุณ คืนทุนคืนกำไรให้กับคุณนะครับ ก็เข้าไปซื้อเหรียญได้นะครับ เหรียญก็มีแค่ สี่ล้านนะครับ เหรียญเท่านั้นนะครับ แต่เขาจำกัดเลยแค่สามล้านนะครับ รีบซื้อเปิดมาตั้งแต่วันที่หกประมาณสามทุ่มแล้วนะครับ เปิดให้มีการซื้อขายเหรียญช้าหมดอดนะครับ ไม่สามารถซื้อได้ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าคริปโตนะครับ โดยเฉพาะ Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ